สินค้าในท้องตลาดปัจจุบัน มีการปรับราคาที่สูงขึ้นมาก ถ้าหากเปรียบเทียบกับราคาสินค้าในท้องตลาดที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทเนื้อสัตว์ ผัก เครื่องปรุงรส หรือแม้กระทั่งของชำต่างๆ ต้นทุนการผลิต คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สินค้ามีการปรับราคาสูงขึ้น สินค้าประเภทเนื้อไก่ ปัจจุบันมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ส่วนเนื้อหมูกิโลกรัมละร้อยสามสิบบาท ไข่ไก่ราคาเพิ่มขึ้นจากแผงละหกสิบเป็นร้อยยี่สิบ และผักต่างต่างก็มีราคาสูงขึ้น เช่นผักบุ้งมีราคาเพิ่มขึ้นมัดละห้าบาท การขึ้นราคาสินค้าเหล่านี้ทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้ประกอบการโดยตรง
ตอนนี้มีไข่ มีเนื้อหมู เนื้อวัว ไก่ สัตว์นี่ขึ้นหมดเลย ขึ้นทุกอย่าง โดยเฉพาะไข่ ไข่ขึ้นฟองละบาท ก็กระทบเพราะรายจ่ายเราเยอะ แต่รายได้เรายังเท่าเดิม รายจ่ายเยอะขึ้น
จากต้นทุนในการแปรรูปอาหารที่สูงขึ้น ทำให้เหล่าผู้ประกอบการร้านอาหารมีรายจ่ายที่สูงขึ้น แต่ยังคงมีรายรับเท่าเดิม เหล่าผู้ประกอบการร้านอาหารเกรงหากสินค้ายังคงมีราคาสูงขึ้น คงต้องปรับราคาอาหารขึ้นตามต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
ต้องดูรอบๆด้วย รอบรอบรอบที่เราอยู่เนี่ย ร้านค้ารอบๆอ่ะ ถ้าเขาขึ้นเราไม่ขึ้น ใช่ไหมมันก็ ผลกระทบเราก็เยอะ อืม ก็ก็คงต้องขึ้นตามเขา ก็อาจจะขึ้นไม่เยอะ เออ อาจจะห้าบาท หรือถ้าไม่ขึ้นก็คงจะลดปริมาณลง
เนื่องจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกที่จะเปลี่ยนไปบริโภคสินค้าอื่นที่มีราคาถูกกว่า และลดการบริโภคสินค้าที่มีราคาแพง